กราบสวัสดีท่านสมาคมคนชอบด้วยนะครับ วันนี้ครับเราอยู่ในรายการนะครับก็คือเรื่องนี้มีประวัติอ่าเรื่องนี้มีประวัติมันมันไม่ <laughs> คือแบบชื่อชื่อรายการอะแม่งแม่งไม่เข้าเลยอะอ่าคือเรื่องคือชื่อเรื่องนะครับ เราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์นะครับ ซึ่งภาพยนตร์ที่เราจะมาคุยในวันนี้นะครับ ก็คือขุนพันธ์สามอ่า ตบมือครับ ขุนพันธ์สามนะครับ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ แนวบู๊แอคชั่นอาคมยิงปืนใส่กัน เออ ซึ่งก็มีสองภาคออกมาแล้ว ซึ่งแบบก็มันนะครับ ใช้ถล่มทลายไปทุกภาคเลยนะครับ นะ นักแสดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนักแสดงกันว่ามีใครบ้างนะครับ คนที่หนึ่งครับอานันดาเอบราแฮมพระเอกของเรานะครับ คนที่สองนะครับโตโน่ภาคินนะครับ รับบทเสือดำ คนที่สามนะครับมาริโอเมาเดอร์รับบทเสือมเหสวนภาคนี้ผมแบบ เออ ผมรอมานานแล้วตั้งแต่ภาคสองภาคสองตอนจบ ขุนพันธ์จะชูนิ้วสามนะครับ ตอนขี่รถนะครับ คือแบบ เออ ต้องมีภาคสามอย่างแน่นอน ซึ่งมันก็มีจริงนะครับ คือแบบ เออ คือกราฟิกเปลี่ยนไปมากอะเออแบบ ทั้งรายละเอียดอะไร อือหือ เป๊ะ ซึ่งก็ได้แบบ คือยังไงอะเขาก็ได้แบบ เปิดตัวอะไรนักแสดงอะไรครบ คือ มันจะมีแบบเขาเรียกว่าตัวอย่าง เออ ผมเรียกว่าตัวอย่างไม่เต็ม มันเข้าเดือนอะไรนะ ผมลืมเออนั่นแหละ ก็คือเข้ามาก่อนตัวอย่างเต็มนะครับ ตัวอย่างเต็มก็ได้นะ ซึ่งในภาคสามนะ ผมไม่เคยคิดเลยว่าเสือใบนะครับ จะมาอีกนะครับ คือแบบ โอ้ย จะมาเหรอเธอ คือแบบผมชอบเสือใบอ่าผมชอบเสือใบมาก ก็คือแบบ พระรองขุนพันธ์สองนะครับ ซึ่งอยากรู้ไหมครับว่าผมติดขุนพันธ์ขนาดไหน ไปดู The Hole นะครับ ไม่ก็ดู Easter Egg ไป Easter Egg The Hole นะครับหนึ่งนะ ผมอยากบอกเลยว่าก็ The Hole หนึ่งผมได้แรงบันดาลใจมาจากขุนพันธ์หนึ่งเต็มๆเลยนะ เออ คือแบบทั้งสายเวทอะไรคือไอตัวแรกก็ไอสเกลใช่ไหม ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากอันฮาเวียรูนะ และต่อไปนี้นะครับก็คือผมจะจบแล้วนะครับ ก็คือ อยากให้ทุกคนนะครับ ไปดูขุนพันธ์สามนะครับหนึ่งมีนาคมนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกต้องไปดูมันมีทุกโรงภาพยนตร์อ่ะเออ ทุกจังหวัดทุกโรงภาพยนตร์ไปดูได้เลยครับ ซึ่งขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วเราจะเจอกันใหม่ในหนังที่จะเข้ามา บ๊ายบายนะครับ
วิชาคงกระพันที่ข้ามอบให้เอ็งไว้ ยังดีอยู่ไหม
ยังอยู่ดีขอรับพระครู มึงเหนียวนักใช่ไหมไอ้ขุน
เมื่อเวลามันมาถึง ทุกอย่างมีเสื่อมลง ไม่มีสิ่งใดคงกระพันตลอดไป
เลิกทำตัวเป็นพระเอกฉายเดี่ยวได้แล้วนะ อย่าลืมนะว่าท่านขุนเองก็เคยมีคดีที่เคยเป็นพวกเดียวกับพวกมัน พวกเขาไม่ได้เกิดเป็นโจรครับ ที่นี่ ท่านขุนไม่มีอำนาจต่อรองอะไร
ขบวนการเชิ้ตดำยังแข็งแกร่งอยู่มาก ถึงแม้เสือป้ายจะตายจากไปแล้ว มีแต่ท่านขุนแหละครับ ที่รู้จักพวกมันดี
ขอโทษนะครับคุณหลวง ผมวางมือจากส่วนกลางไปตั้งนานนะครับ ถ้านุ่นไม่สบายใจพี่ไม่รับงานนี้ก็ได้นะ
ไม่ต้องห่วงนุ่นกับลูก แค่กลับมาให้ทันลูกคลอดก็พอ
พวกกูเป็นโจรมาตลอดชีวิต จะให้กลับหลังคงไม่ได้
เสียใจด้วยนะครับท่านขุน ท่านบังคับให้ผมไม่มีทางเลือก
พวกมันเป็นผี ผมจะเป็นยมบาล